สวัสดีครับ คลิปวันนี้ก็จะมาแนะนำการบันทึกภาพยนตร์หรือ movie หรือคลิปต่างๆ ที่อยู่ใน YouTube นะครับ ซึ่งผมก็เห็นว่าโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ดีที่สุดตัวหนึ่งเลยหลังจากที่ใช้มาหลายโปรแกรมนะครับนะครับ โปรแกรมตัวนี้คือ โฟร์ เค Video Downloader นะครับ ตัวนี้เปิดขึ้นมาตัวนี้นะครับ โฟร์ เค Video Downloader เนี่ยเอ่อก็จะใช้ง่ายครับ หน้าตาเมนูก็จะไม่ค่อยมีอะไรมาก ปรับ Preference ก็ใช้ Default ก็ได้นะครับ แต่ทีนี้จุดสำคัญของโปรแกรมตัวนี้ก็อย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะดึงเอา Subtitle นะครับ ที่อยู่ในคลิปหรือ Movie ที่อยู่ใน YouTube เข้ามาได้ด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้เราจะมี Internet Download Manager เนี่ยครับ อย่างตัวเนี้ยที่มุมขวาบนนะครับ คลิกสามารถเลือกได้ แต่ว่ามันก็จะไม่รวม Subtitle มาและและก็ต้องไปเปิดทีละคลิปนะครับ แต่นี่เราไม่ต้องเปิดทีละคลิปครับ สมมุติว่าอย่างตรงเนี้ยมันข้างหน้าจอมันจะมี เราก็แค่ก๊อป ยู อาร์ แอล มาแล้วก็มาเพสไว้ที่นี่นะครับ โปรแกรมก็จะเข้าไป search ดูนะครับในรายละเอียดนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่ามีขนาดความชัดเท่าไหร่ แล้วก็รวมตรงนี้ครับ Subtitle เข้าไปด้วยนะครับ ให้มาเลือก Language ที่เป็น English นะครับ ตัวนี้ Transcript ตัวนี้เข้าไปด้วย แล้วเราก็เลือกจุดว่าจะให้เซฟลงตรงไหนนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เราก็เลือกเลือกความชัดเอาได้นะครับ เลือกให้เป็น เอ็ม พี โฟร์ ซึ่งเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ แล้วตัวโปรแกรมนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องเข้าไปดูนะครับ เช่นเราอยากได้ตรงไหนที่เราเห็นว่าน่าสนใจอ่าอย่างตัวเนี้ยเราคลิกขวานะครับ มาเลือกที่ Copy Shortcut แล้วก็มามาเพจลิงก์ตรงนี้ได้นะครับ วางลงไปเนี่ยโปรแกรมก็จะมองเห็นได้ทันที ถ้ามี Subtitle ก็จะโชว์ขึ้นมา แต่ใน Movie ตัวนี้ไม่มี Subtitle นะครับ ไม่ไม่มีนะครับ ซึ่งถ้ามีก็จะสามารถ embed เข้าไปหรือฝังเข้าไปในตัว Movie ได้เลยนะครับ ซึ่งสะดวกสบายมากแล้วมันก็จะขึ้นมา อย่างตัวนี้ผมสมมุติว่า Record ให้ดูนะครับว่าว่าเซฟลงไปแล้วเป็นยังไงเนี่ย เอาแบบนี้นะครับ แล้วก็เพิ่ม Movie English แล้วกดดาวน์โหลดเข้าไปนะครับ เปลี่ยนชื่อดาวน์โหลดเนี่ยครับ ก็จะมาเข้ามาตรงนี้แล้วก็เริ่มการดาวน์โหลดนะครับ ก็โอเคครับนำไปใช้กันดูนะครับ ผมว่าดีทีเดียวครับ ขอบคุณครับ